พร้อมครับ ย่อหายแล้วครับตอนนี้เป็นปกติทุกอย่างแล้วครับ เจ้าหน้าที่เขาก็ให้แยกกันอยู่เลยครับเป็นอยู่คนละห้องกับเพื่อนๆแต่ก็มาตรวจดูอยู่ตลอดมาถามไทม์ไลน์ว่าวันที่เท่านั้นเราอยู่ที่ไหนวันที่นี้เราทำอะไร อืมก็ยี่สิบแปดวันครับ วันหนึ่งเพื่อนเขาก็นัดมากินข้าวที่บ้าน สี่ห้า คน ก็ด้วยภาษาของเพื่อนก็คุยกันจนดึกแล้วก็ก็นอนบ้านเพื่อนเลย เพื่อนที่อยู่ด้วยกันในคืนนั้นก็โดนไปหมดเลยครับเขามารับไปด้วยกันเลย ก็อัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณพระองค์อัลลอฮ์ที่ช่วยเหลือเรา ขอบคุณพ่อแม่และเพื่อนๆที่คอยดูอาอยู่ตลอด รู้สึกว่า ชาวบ้านมองเราแปลกๆไม่อยากจะเข้าใกล้เราเท่าไหร่ จากที่เคยสนิท ตอนนี้ก็ไม่อยากจะคุยแล้ว อยากบอกว่าผมเป็นแค่ผู้ต้องสงสัย ยังบริสุทธิ์ ผมไม่ได้ทำผิดอะไร